ไปละ English for Lawyer ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมาย EP ที่ 33 คำศัพท์กฎหมายภาษาอังกฤษที่สำคัญวันละ 5 คำสำหรับผู้ที่สนใจทั้งที่ใช่นักกฎหมายและไม่ใช่นักกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักศึกษาที่เตรียมสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 73 ครับ สำหรับท่านที่เพิ่งมาชมนะครับ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook และ YouTube ชื่อเดียวกันครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายกับดร.นิสิตและแมทครับ คำแรกครับคำที่สำคัญต้องรู้เลยครับในเรื่องคำศัพท์ธุรกิจเกี่ยวกับการทำสัญญา ก็คือคำว่าเสรีภาพในการทำสัญญา เสรีภาพในการทำสัญญาเป็นหลักกฎหมายที่สำคัญครับ เพราะต้องการที่จะแสดงเห็นถึงว่าการที่เราเข้าไปทำสัญญาเกิดนิติกรรมต่างๆ มาจากความพอใจของทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับว่าฝ่ายหนึ่งสนใจจะซื้อสินค้า อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นราคาที่เหมาะสม ทั้งสองฝ่ายจึงตกลงร่วมทำสัญญาไม่ได้ถูกข่มขู่ถูกขู่เข็นให้เข้าร่วมทำสัญญา เพราะฉะนั้นเสรีภาพในการทำสัญญาจึงเป็นหลักสำคัญมาก เหมือนกับภาพหนังเรื่อง Matrix จำได้ไหมครับ ที่พระเอกคีนูรีฟของเราจะเลือกยาเม็ดสีฟ้าหรือสีแดงเมื่อเลือกแล้วก็ต้องอยู่กับผลของสัญญาที่เลือก นั่นคือคำว่าเสรีภาพสัญญา ภาษาอังกฤษใช้คำนี้เลยครับ เสรีภาพคือ freedom freedom สัญญาคือ contract contract รวมเป็น freedom of contract อาจารย์มีภาษาอังกฤษคำอ่านและภาษาไทยนะครับ ฝึกจำไว้แล้วก็บวกกับเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่บอกมาสักครู่คำที่2ครับคำนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันครับ หลักความชอบด้วยกฎหมาย การทำนิติกรรมใดๆก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะกฎหมายธุรกิจจะต้องคำนึงถึงความชอบด้วยกฎหมายว่าวัตถุประสงค์ของนิติกรรมสัญญาที่ทำนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรนะ ชอบlike กฎหมาย law โอ้โห ยากเหลือเกิน มาดูเฉลยครับ คำว่าหลักความชอบด้วยกฎหมาย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า principle of legality principle of legality principle เนี่ยแปลว่าหลักกฎหมายหลักการนะครับ นักศึกษาเจอคำไหนที่เกี่ยวกับว่าหลัก principle มาเลยครับคำว่าความชอบด้วยกฎหมายคือ legality มาจากคำว่า legal นะครับ แต่ไม่อ่านว่า legality นะครับ ให้อ่านคำนี้ว่า legality แปลว่าชอบด้วยกฎหมาย principle of legality หลักความชอบด้วยกฎหมาย คำที่3ครับสำคัญมาก หลักสุจริต จำได้ไหมครับ พวกเราถูกสอนกันตั้งแต่เรียนกฎหมายใหม่ๆ บอกว่าไปที่ศาลต้องไปด้วยมือที่สะอาด เพราะฉะนั้นความสุจริต หลักสุจริตจึงเป็นหลักที่สำคัญมากในทางกฎหมาย หลักสุจริตภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะ สุจริตซื่อสัตย์ honest ไหม ไม่ใช่ครับ ง่ายๆ 2 พยางค์เอง สุจริตก็คือ good faith หลักสุจริตเราใช้คำว่า good faith good ที่แปลว่าดีนั่นแหละครับ faith จริงๆคำนี้แปลว่าศรัทธาก็ได้ แต่ภาษากฎหมาย 2 คำรวมนี้ไม่ได้แปลว่าศรัทธาที่ดีนะครับ แปลว่าหลักสุจริตครับ good faith เดาออกไหมครับว่าถ้าเป็นหลักที่ไม่สุจริต ตรงกันข้าม ใช้คำว่าอะไรครับถูกต้องครับ bad faith bad faith ก็คือทุจริตนั่นเอง แถมให้นิดนึงครับว่าภาษาละตินก็มีนะครับ ใช้คำว่า bona fide bona fide แปลว่าผู้ที่ทำการโดยสุจริตครับคำที่ 4 ครับ กฎหมายพาณิชย์ เห็นไหมพี่โทนี่สตาร์กเราชูมือในไอรอนแมนภาคแรกจะขายของขายอาวุธ ให้นึกเลยครับว่าคำว่าพาณิชย์ก็คือการกระทำเกี่ยวกับในทางธุรกิจ เพียงแต่ประเทศเราเนี่ยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่ในประมวลเดียวกัน แต่หลาย ๆ ประเทศเขาแยกกันนะครับคำว่ากฎหมายพาณิชย์ภาษาอังกฤษใช้คำนี้ครับ commercial law commercial law ให้นึกถึงคำว่า e-commerce ใช่ไหมครับ เราพูดถึง e-commerce กันเยอะมากคำเดียวกันนะ commerce คำนั้นแหละครับ commerce แต่ต้องเปลี่ยน adjective ครับ commerce เปลี่ยนเป็น commercial commercial บวก law ก็เป็นกฎหมายพาณิชย์ commercial law กฎหมายพาณิชย์ครับ และคำสุดท้ายง่ายมากคำนี้ กฎหมายการธนาคาร กฎหมายการธนาคารน่าจะแปลว่าอะไรนะฮะ กฎหมายก็ law ละธนาคาร bank bank law law bank ไม่ใช่ครับ ง่ายนิดเดียวครับ banking law banking law bank เปลี่ยน adjective นะครับเป็น banking law ก็กฎหมายรวมเป็น banking law กฎหมายธนาคารครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับอาจารย์จะพยายามให้พวกเราได้ทบทวนคำศัพท์ สนุกสนานง่ายๆ รายละเอียดนะครับ จะได้ฝึกจำคำศัพท์วันละ 5 นาที 5 คำ เอาไปใช้ได้จริง และสนุกสนานจดจำได้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อที่เพจของอาจารย์นะครับ ที่ทางด้าน Facebook หรือ YouTube นะครับสำหรับท่านที่สนใจหนังสือนะครับ และคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์จะเปิดรวมถึงคอร์สฟรีที่จะมีให้ด้วย รวมถึงที่เนติบัณฑิตแล้วก็ศูนย์กฎหมายนะครับ ที่มีหนังสือและคอร์สสู้โควิด เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพบกับอาจารย์ใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ